สำนักพิมพ์ ซีเอ็ด ขอชวนคนไทยทุกคนมาเตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียน ด้วยหนังสือ Welcome to asean เรียนรู้เพื่อนบ้านอาเซียน หนังสือที่มีเนื้อหาถูกต้องอ้างอิงได้ มีข้อมูลครบถ้วนทั้ง สิบ ประเทศอาเซียน ภาพประกอบจริง สวยงามกว่า สามร้อย ภาพ พร้อมภาษาน่ารู้ทั้ง สิบ ประเทศ และเกร็ดความรู้น่าสนใจมากมาย ที่จะทำให้รู้จักประเทศอาเซียนได้ดียิ่งขึ้น เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษา ครูอาจารย์ และบุคคลทั่วไป อ่านง่ายได้ความรู้เตรียมความพร้อมสู่ประชาคมอาเซียนอย่างถูกต้อง โดยหนังสือ Welcome to asean เรียนรู้เพื่อนบ้านอาเซียน จากสำนักพิมพ์ ซีเอ็ด นะคะ